สวัสดีจากอเมริกานะคะ วันนี้นะคะเกดก็มีเนื้อนะคะนี่นะคะ อยู่ในช่องแข็งนะคะว่าจะเอามาทำนะคะ กระเพราเนื้อนะคะ วันนี้นะคะ แล้วเกดก็มี เห็ดนะคะ ได้มาเมื่อวานนะคะ เมื่อวานไปช้อปปิ้งมานะคะ ที่ร้านฝรั่งนะคะ แล้วก็มีใบกะเพรานะคะ แล้วก็จะมีพริกนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะนี่นะคะ กระเทียมนะคะเกดจะ ตั้งไว้แล้วนะคะ เอาแซ่บๆหน่อยนะวันนี้นะ อยากกินกะเพรานะคะ ใส่ลงไปเลย
เนื้อนะคะ ตัวนี้นะคะเกดเอาออกมาจากช่องแช่แข็งแล้วเกดก็เอาไปละลายน้ำแข็งที่ไมโครเวฟนะคะ นี่นะคะเกดจะใช้หมดเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเนื้อติดมันนิดๆนะคะ ส่วนเห็ดนะคะเกดจะใช้ไม่หมดนะคะ จะเก็บไว้ทำอย่างอื่นด้วยนะคะทะใส่น้ำมันลงไปนะคะ
ตั้งกระ
พริกกระเทียมนะคะ ที่เกดโขลกไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ สีสันจัดจ้านนะคะน่ากินนะคะพริกก็ไม่ได้นับเม็ดนะคะ ก็นี่นะคะพ่อบ้านเราไม่อยู่นะคะ วันนี้นะคะ ไปทำงานนะคะเกดกินคนเดียวนะคะ วันนี้ส่วนเนื้อนะคะ ก็ติดมันนิดหน่อยนะคะ ใช้หมดเลยนะคะแหมผัดเกือบลืมใส่ซอสนะคะ ซอสมีอะไรก็ใส่ให้หมดเลยนะคะวันนี้เกดใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะคะ เพิ่มสีสันนะคะ น้ำตาลน้ำปลานะคะ แล้วเกดก็ใส่ซีอิ๊วฝาเขียวด้วยนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินไหมคะ ใส่พระเอกของเราลงไปนะคะ ส่วนน้ำนะคะคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ ได้มาจากเห็ดนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะควันขโมงโฉงเฉงนะคะ
ค่ะเสร็จแล้วนะคะ วันนี้นะคะ กินคนเดียวนะคะ เด็กๆไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็พ่อบ้านเราไปทำงานนะคะนี่นะคะ กระเพรานะคะหน้าตาน่ากินไหมคะ ส่วนพริกน้ำปลานะคะทำไว้เมื่อวานนะคะ แต่ว่าลืมใส่กระเทียมนะคะไม่เป็นไรนะคะ อร่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไข่ดาวนะคะอุ้ยหกนะคะ ไข่ดาวนะคะหน้าตาน่ากินไหมคะ กินเลยค่ะ อันนี้มื้อเช้านะคะ ประมาณเกือบ10 โมงแล้วนะคะ ประมาณจะ10 โมงเช้านะคะ ที่นี่นะคะ ที่อเมริกา10 โมงนะคะ ที่ไทยก็น่าจะประมาณเกือบ3 ทุ่มนะคะ3 ทุ่ม อร่อย แซ่บๆเลยนะคะ เนื้อติดมันแล้วบอกว่าความนัวออกมาจากน้ำเขาเรียกว่าอะไรออกมาจากเห็ด ไม่ได้กินแซ่บนานแล้วนะคะ อร่อย พริกน้ำปลา ไข่ดาว อร่อย ข้าวราดกะเพราที่ไทยไม่รู้จานเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าที่นี่นะ กลับไปร้านไทยนะ ข้าวกะเพรานะ ถ้าบอกว่า lunch ใช่ไหมคะถ้าเป็นแบบว่ามื้อกลางวันเนี่ยจะถูกนิดนึง ประมาณน่าจะประมาณ 10 เหรียญนะคะ แต่ถ้าเป็นดินเนอร์เนี่ยเขาจะแบบว่ามาถ้าดินเนอร์นะที่อเมริกานะ ข้าวแยก แล้วก็มาเป็นกับนะคะเขาจะแบบว่าไม่บอกว่าข้าวแล้วก็กับอยู่ในนี้ใช่ป่ะถ้าเกิดว่าอยู่ในจานเดียวกันเนี่ยเขาเรียกว่าส่วนใหญ่จะเป็น lunch นะคะ แต่ถ้าว่าเป็นดินเนอร์เนี่ย หลายตังค์นะ อุ้ยไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ เกิน 15 เหรียญอะเฉพาะกะเพรา เกิน กะเพราคนกินบ่อย ค่ะ เดี๋ยวยังไงเกดทานก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ชีวิตคนไทยในอเมริกาแม่ลูกสอง ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ